อันนี้มันเป็นข้อย่อยนิดหน่อย อันไหนผมผมได้เวลาประมาณสี่นาทีต้องรีบประชุม
ได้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 อยู่ครับ
คุณจะป้องกันเรื่องการแลกเงินสดยังไง
ป้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพูดยากนะ
เป็นต้นว่าผมจะเอาเงินสด เจ็ดพัน ผมยอม ส่วนต่างสามพัน
อ่าอย่างแรกอย่างแรกคือ เงินในดิจิ t a ลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท มีมูลค่าเท่ากับเงินหมื่นบาทไทยตลอดเวลา
อืม
ถ้าใครไปซื้อรถแลกเงินสดออกมาก็น่าจะไม่ค่อยฉลาดนัก เพราะว่ากลไกในการใช้เนี่ยมันใช้ได้เกือบทุกที่ มันใช้ได้กว้างมาก
แต่เขาเอาเงินสดไปซื้อเหล้าได้ไง ไป
ก็ถ้าขนาดนั้นก็เป็นเป็น
จ่ายค่าไฟได้
ถามว่าเป็นงั้นเป็นได้ไหมเป็นได้ แต่ว่าเงินสดในมือก็ไปซื้อเหล้าได้เช่นกัน
เออ
แล้วเอาไอ้เงินนี้ไปซื้อ ปัจจัยการผลิตไปซื้อเรื่องของการอุปโภคบริโภคอย่างอื่นที่เป็นไปตามกรอบก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น
คุณก็เอาเงินที่คุณมีอยู่ไปซื้อเหล้าแล้วเอาเงินตัวนี้ไปซื้อสิ่งที่จำเป็น
เพราะ ถูก เพราะฉะนั้นมันไม่ควรที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ เพราะไม่
อืม